เฮ้ย มาเก็บของซะหน่อยดีกว่า ของช่วงนี้นี่คือเต็มห้องไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ฮะ <laughs> และใครมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้โห ไม่ไปไหนเลยนะ เจ้าสองปิกาจูเนี่ยมาเปิดกันต่อเลยนะครับกับการเปิดการ์ดโปเกมอน 1 เดือน 1 เซตนะครับสำหรับเซต Surging Spark ในเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองนะ วันนี้ผมต้องการอย่างเหมือนเดิมครับ ผมขอมาทุกวันขอมาทุกครั้ง ขอให้มันออกมาซะดีๆสักหนึ่งอันเถอะผมขอร้องล่ะ <laughs> วันนี้เราจะได้อะไรมาดูกัน เป็นตัวของ Gravity Mountain นะครับ และเป็นตัว l a f e t ใช่ไหม และต่อด้วยตัวแพนเซีย และใบสุดท้ายมา โอ้โห <laughs> ไปเลย โอ้โห มีซ้ำเป็นล้านใบแล้วเนี่ย